สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน CookieLand Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ก็วันนี้นะครับเป็นวันรีแรงค์หรือว่ารีซีซั่นของ Arena นั่นเองอ่าเดี๋ยวก็มาพูดคุยกันสักหน่อย จริงๆอ่ะมันต้องมีคลิปที่ลงก่อนอันนี้นะครับ คือช่วงเนี้ยผมอยู่ระหว่างการท่องเที่ยว rank หรือว่าเข้าเกมเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เข้าเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันในวันนี้เนอะ <laughs> หนีเที่ยว Arena เมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็มีคนตะโกนแล้วก็โทรมาปรากฏว่าโอ๊ยคลิปแม่งเสียวะเนี่ยเลยอัดใหม่ อันดับนะครับ ตอนแรกอยู่อ่าประมาณ น่าจะพันเจ็ดมั้งก่อนที่จะเท แล้วล่าสุดเนี่ยตอนที่มันรีนะครับ จบไปประมาณ สองพันสองร้อย ก็ถือว่าโอเค ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราไม่ได้เล่นนะครับ นี่นะ ช่วงท้ายคือตีกันหนักหน่วงมาก แต่ทีมกันก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับ นี่หนึ่งวันก่อนเลย ผมก็ปล่อยยาวมาประมาณ สองวัน สามวันและเที่ยวทั้งหมด สาม วันนะครับ นี่ก็ยังอยู่แบบที่พักเลยเสียงอาจจะดังมากไม่ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ในซีซั่นนี้ สำหรับทีมที่ใช้ตอนแรกเนี่ยจะเน้นเป็นทีมนี้เป็นหลักนะครับ แต่ว่าตอนนี้แก้ไขท็อปปิ้งทั้งหมดแล้ว แต่ถามว่ามันยังใช้ได้ไหม มันใช้ได้กับทีมที่เป็นทีมเกรียนนะครับ ทีมป้องกันที่ผมเคยทำคลิปไปมันจะเป็นแบบอ่ายังไงอะ นี่ต้องลองดู มันจะไม่ใช่สมบัติตำราครับ เป็นทีมที่เอาไว้ยื้อยันเสมอเอาทีมนี้ไปตี ปรากฏว่าตีได้สบายๆเลย ก็ในช่วงต้นซีซั่นนะครับ meta ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอ่ะมันม่วงชาวกัปตันคาเวียอ่าอาจจะมี เอ เค บ้าง หรือไม่ก็จะเป็นทีมพวกแวมไพร์ผสมบ้างในบางส่วนนะครับ แต่พอถึง patch ที่มีการอัปเดตครั้งใหญ่เนี่ยปรากฏว่า meta คือเปลี่ยนทั้งชุด แล้วก็ถือว่าเราเนี่ยโชคดีนะครับ ที่ไปเก็บโปรไฟล์ top ห้าร้อยในช่วงแรกได้แล้ว <laughs> เออไม่งั้นเนี่ยไม่มีโอกาสได้นะอ่ะสำหรับตัวใหม่นะครับ ที่เก่งขึ้นชัดเจนใน patch ใหม่นี้จะมีอ่ะป้าโฮลี่นะครับ ยอมรับเลยว่าตัวเนี้ยคือโนหนึ่งใน patch ปัจจุบัน คนที่มีกับอ่าคนที่ไม่มีเนี่ยรู้เรื่องบอกเลยว่ารู้เรื่อง มึงสู้เขาไม่ได้แน่นอน มันเก่งเวอร์วังนะครับ อีกตัวที่ Impact มากๆกับทีมจะเป็นเพียวนิลา อันนี้ชัดเจนเนอะ ความเก่งกาจคือแย่งตำแหน่งของ บี ที เอส ไปได้อะเออ บี ที เอส หายไปครึ่งเซิร์ฟ <laughs> และอีกตัวที่กลับมาเก่งนะครับ จะเป็นไวเบอรี่ อันนี้กลับมาเพราะว่าอพอ บี ที เอส หมดไปปุ๊บ มันก็สามารถกลับมา stun ได้เหมือนเดิมนะครับ เป็นข้อดีนะ ก็หลายตัวตก meta เนอะมันม่วงชาวหมาป่าพวกนี้ไปเรียบเลย โอ้โห จุกๆกันไป ใครที่เพิ่งจับปั้นเนี่ยร้องไห้ แล้วก็มีซอเบอันนี้มันเก่งมาตั้งแต่ซีซั่นก่อน แต่ว่าช่วงนี้มันจะเก่งเป็นพิเศษ โดยเฉพาะทีมที่ไปกับแสงจันทร์ ทีมนี้เป็นทีมที่นิยมมากในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างจะดี อ่าตัวหน้าสองตัวนี้อาจจะสลับปรับเปลี่ยนได้เป็นฟีนอง เป็น วาย ได้หมดนะครับ แล้วแต่ทีม แล้วแต่ อ่าจังหวะเนอะ arena ไม่ต้องมาสนใจมาก เพราะว่าเราเนี่ยอันดับย่ำแย่มาก <laughs> โอเค ต่อไปจะมีในส่วนของ อ่ารางวัลต่างๆใหม่ไหมในซีซั่นนี้ อือหือ อาจจะมีเสียงคลื่นบ้างนะ พอดีว่าไอ้บ้านที่เช่าตรงเนี้ยมันเป็นแบบบ้านพักนะครับ ใกล้ทะเลมาก และกลางคืนจะเสียงอย่างดัง <laughs> เมื่อกี้แม่งคนตะโกนเฉยเลย อย่างเซ็งอะ มีอะไรใหม่ อ่า นี่นะครับทุกคน ตึ้งตึงตึ้งตึง เรียบร้อย เอ้าโอ้ซีซั่นนี้เป็นน้องแกะครับ น้องแกะนะ ก็บางคนเนี่ยต้องการอยู่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากไป หุยผมได้นี้ว่ะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ เส้นทางแห่งผู้เป็นนิรันดร์นะครับ อ่า คว้าชัยแล้วขึ้นสู่บัลลังก์แห่งเกียรติยศ อันนี้คืออันสุดของกิจกรรมนี้นะครับ ได้อะไรเอ่ย อ่า เดี๋ยวลองตั้งดูซิว่ามันจะมี buff เพิ่มเติมให้หรือเปล่านะครับ อ้าว หายไปเลย มันคืออะไรวะ มันคือ skin หรือเปล่าอ่ะ skin ของอ่าไออันนี้หรือเปล่านะ อาจจะใช่นะครับ นี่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 อืออันนี้ครับ โอ้โหโคตรเท่ <laughs> เออ นานๆทีเราจะเปลี่ยน skin อะไรกับเขานะครับ อ่ะใช่ไหมเฮ้ย มันได้ยากมากเลยอ๋อพอได้ปุ๊บ quest ก็จะหายไปว่ะ อืม หลักๆแล้ว อ่า มันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่ อ่า ต่อไปจะเป็นการรีวิว Kingdom Pass สำหรับซีซั่นนี้นะครับ อ่า ลองดูซิว่ามันเป็นยังไง อืม พระแสงจันทร์เนี่ยแนะนำให้ไปเติมนะครับ มัน ถ้าใครที่ยังไม่ได้นะมีไว้ดีกว่าไม่มี เออ แต่ว่าแสงจันทร์ดันถามว่าเก่งไหมเก่งมากนะเว้ย แต่มันดันมีทีมที่แก้ทางได้นะครับ ไม่ได้แพ้ทางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะ อ่า มาดู Kingdom Pass ซีซั่นนี้กัน เขาบอกว่าสุดยอดโบนัสแห่งซีซั่น Kingdom Pass นะครับ อ่า ได้อะไรอะ หลังติดตั้งจะผลิตคริสตัลเฮ้ยผลิตคริสตัลวู้แจกเพชรนะครับทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนานสี่สัปดาห์อ๋อมันมีระยะเวลาจำกัดคือสี่สัปดาห์ก็หนึ่งเดือนใช่ไหม เออหนึ่งเดือนนะครับ แลนด์มาร์คต้นเกล็ดหิมะปลดล็อกรายการ Kingdom Pass ระยะเวลาวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง ปียี่สิบสามนะครับอ๋อคืออันนี้ได้เพชรนะแล้ว ได้ทั้งหมดหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอ่าเขาจะแจกเพชรทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เนอะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากครับทุกคนเดี๋ยวลองไปเติมมาทางร้านก่อนแล้วจะมาติดตั้งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน โอเคครับ ก็เติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเป็นไงรวดเร็วทันใจเดี๋ยวไปดูกันสิมันจะสวยขนาดไหน อ่ารับตรงไหนก่อน ไปที่ Kingdom Pass นะครับอ่าแป๊บหนึ่ง Kingdom Pass Kingdom Pass แจกคริสตัลโอ้โหมันมาแบบไม่เหมือนใครจริงๆแพทนี้คือแบบโอ้โห จี เอ็ม เขาให้จัดเต็มนะครับ อ่ารับรางวัลกันไปอันนี้เป็นกล่องที่ เอาไว้แลก Ancient โอ้โห กำลังต้องการ แล้วก็ Kingdom Pass นะครับ อืม แอบสวยนะเนี่ยแอบสวยนะครับเป็นแบบอ่า เขาเรียกว่าอะไร ต้นมะพร้าวหรือต้นปาล์มวะ <laughs> อ่าลองกดดู ต้นเกล็ดหิมะทุ่งเหมันนะครับอ่าเดี๋ยวลอง อัพนะครับเหมือนจะได้หนึ่งร้อยเพชร ใช้เวลาผลิตอันนี้คือเลเวลหนึ่งอ่ายี่สิบสามชั่วโมงเดี๋ยวต้องอัพผมว่าน่าจะปรับขึ้น เลเวลละหนึ่งชั่วโมงหรือเปล่า อ่าเป็นอ๋อ ไม่ได้ปรับเวลานะครับแต่ว่าเป็นการเพิ่มปริมาณเพชรโอ้โห ถ้าได้ตลอดนี่คือ perfect มากอ่ะโอ้โห perfect จริงว่ะ แลนด์มาร์กนี้แบบสุดจริง ไปเติมนะถ้ามันได้ขนาดนี้ผมว่าคุ้มครับ เราได้เพชรตอนเติมไปแล้วอ่าเท่าไหร่พันกว่าหรือป่ะสามพันมั้งแล้วก็มาได้จากตรงนี้อีกครับโอ้โห อิ่ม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  <laughs> ใครที่เป็นสายฟาร์มสายแบบอยากจะเก็บพาร์ทเนี่ยไม่ควรพลาดเนอะอยากจะดูเลเวลสิบแต่ว่า ประเด็นคือนี่ไงไม่ค่อยจะพอนะครับ <laughs> ช่วงนี้แบบ ไม่ได้ส่งรถไฟมาสองวันนะทุกคนมาตรงนี้แล้วเน็ตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกว่าจะอัดคลิปได้กว่าจะหาสถานที่ได้ต้องแบบ ไล่คุณพลแฟนนะครับออกไปข้างนอก <laughs> อ่าเดี๋ยวดูเลเวลสิบนะครับว่ามันจะแจกทั้งหมดเท่าไหร่ อืม เมื่อวานบอกเลยว่าอย่างตึงผมไปสุ่มกาชากลางทะเลมาได้ตัวโคตรตึงนะครับไปลองอ่าดูคลิปได้อาจจะลงก่อนหรือลงหลังคลิปนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ที่เลเวลสิบนะครับคุณจะได้เพชรอ่า ส สองร้อยห้าสิบ ต่อหนึ่งวัน สองร้อยห้าสิบ ต่อหนึ่งวัน เขาให้ระยะเวลา สี่ สัปดาห์ เดี๋ยวลองกดเครื่องคิดเลขให้นะครับ อ่ะ อาจจะมีเสียงแทรกนะ ขอกดเครื่องคิดเลขให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ สองร้อยห้าสิบ ก็ตีไปว่า สี่ สัปดาห์คือ หนึ่ง เดือน คูณ สามสิบ ไป เจ็ดพันห้าร้อย เลยเหรอวะ อุ้ย เยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย ได้เลย อุ้ย คุ้ม หนึ่ง เดือน อ่ะ คุณอย่าลืมนะว่าคุณได้เพชรไปแล้วตอนเติม Kingdom Pass นะครับ สามพัน นอกจากนั้น Arena เนี่ย คุณก็ได้รีฟรี เร็วกว่าชาวบ้านเขาถึงหลายเท่าใช่ไหม ใช้เวลารีแค่ สิบ นาที ตรงนี้มันปกติประกาศจับได้รางวัลเพิ่ม แล้วยังมาได้เพชรแบบ โอ้โห ตลอดเดือนตีเบ็ดเสร็จเนี่ยได้เป็นหมื่นนะครับทุกคน คุ้มที่สุดแล้ว ตั้งแต่เคยมีมา แต่เขาบอกว่า หนึ่ง เดือน แสดงว่าหลังจากหมดอันนี้มันอาจจะเป็นแค่ Kingdom Pass ธรรมดาหรือเปล่า มันจะผลิตอะไรต่ออ่ะ อืม มันไม่มีบอกรายละเอียดอื่นๆเลยเนาะ ต้นเกรดหิมะปลดล็อกรางวัล Kingdom Pass ระยะเวลา โอ้ ก็ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวลองดูประกาศหน่อย ผมอยากรู้ว่ามันจะมีแบบ อ่า เปลี่ยนแปลงบางส่วนบ้างหรือเปล่า เออ ยุคทองการค้าเนี่ยเหมือนจะมีบั๊กบางส่วนนะครับ ผมเห็นแบบมันแจกเพชรเข้ามาเร็ว แต่ว่ารับไม่ทัน ก็ไม่น่ามีอะไรครับทุกคน ก็ถือว่าเป็น Kingdom Pass ที่น่าสนใจนี่ไง แลนด์มาร์กนะครับ เปลี่ยนกรอบโปรไฟล์ก็ธรรมดาธรรมดา อ่ะ ก็แนะนำให้ไปเติมกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะ คุณเสียแค่ประมาณร้อยต้นๆ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ แล้วแต่ว่าเออคุณจะไปเติมตรงไหนนะครับ ได้เพชรเป็นหมื่น อันนี้คุ้มจริง ก็ลอง อ่ะ จัดสรรมาไว้ในเมืองกัน วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกลับจากไปเที่ยวจะมีคลิปดีๆมาฝากเนอะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คือผมได้ทำการไปสอบถามเพื่อนๆที่เติมพาสอันนี้นะครับ แล้วก็ไปเจอในกลุ่มมา ปรากฏว่ามันมีดีกว่าที่เราคิดนะเว้ย เออ คืออันเนี้ยมันมีเงื่อนไขพอสมควร ในช่วงหนึ่งเดือนแรกนะครับ เขาได้บอกว่า อ่า มันจะทำการแจกเป็นเพชรมาตลอด สี่ สัปดาห์ใช่ไหม แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ มันจะมีอะไรพิเศษครับ คือมันจะเปลี่ยนจากเพชรกลายเป็นแจกดาวลูกกวาดด้วย โอ้โห คุ้มจัด <laughs> ถูกไหม คือหนึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณได้ละเพชรประมาณ ห้าหกพัน เจ็ดพัน ก็ว่าไป แล้วแต่คนจะอัพ แต่หลังจากนั้นดาวลูกกวาดระยะยาวถูกไหมครับ ดังนั้นอันนี้ควรเติมอย่างยิ่ง อย่างที่บอกเลย อ่า นี่ก็เป็นข้อมูลเสริมเนอะ อ่ะ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ